ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ ก็มาคลิปรีวิวเฟรด แซม70นะครับผม 20 ออนนะครับ ก็เป็นอะไรนะ ผ้าอินโดนะครับ ตัวนี้ 20 ออนเป็นสี dark indigo ซึ่งเป็นสีที่ผมชอบมากๆนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีแล้วครับ หายังไงก็ไม่มีแล้ว ขนาดมือสองยังหายากนะครับ รุ่นนี้ผมก็ได้มือสองมาแล้วก็มาใส่จนเฟดขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่จบนะครับ ไม่จบเลยพูดตรงๆว่าตอนแรกจะเอาให้มันไปกูเยอะไปไกลกว่านี้นะครับ แต่มันก็ไปได้แค่นี้ เพราะว่าผมไปทำขาดก่อนเห็นไหมตรงนี้ผมจะไปมีรอยปะไว้นะ ซึ่งตอนแรกผมก็เสียใจเพราะว่าผมกะว่าจะไม่ให้มันขาดแต่คิดไปคิดมาเนาะ เฟดก็คือประสบการณ์จากการใส่ของเรานะครับเนาะ ก็คือตัวนี้ผมไปซ่อมรถยนต์นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนแบตมันน่าจะโดน ถ้าไม่น้ำมันเบรก ก็น่าจะเป็นไอ้ตรง ไอ้น้ำในแบตนะครับ น้ำกรดอ่ะมันกัดไปนะครับ ก็จะมาให้ดู detail ก่อนนะครับ ตอนที่จะไปรีวิวเฟดนะครับ ก็คือ detail ตัวนี้ด้านหลังนะครับ จะเป็น ป้ายหนังนะครับ ปั๊มคำว่าแซม70นะครับผม เดนิมอะไรวะเนี่ย Specialist อย่างเงี้ยเหรอ Specialist Job นี่ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยผมก็อ่านได้ทุกคำนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้บงไปได้พ้องกันเด้อ ก็มาดูตรงกระเป๋าหลังนะครับ กระเป๋าหลังก็ ไม่มีลายอะไรนะครับ ผมเป็นคนที่ ไม่มีลายอะไรที่มีขยะ ผมเป็นคนที่ชอบกางเกงที่ไม่มีลายกระเป๋าหลังนะครับ ถ้ามีก็จะมีเล็กๆอย่างนี้ หรือว่าอะไรเป็นนิดๆน้อยๆอย่างพวกรุ่นไอ้แบรนด์เขนอะไรพวกนี้ แล้วก็แบรนด์ อะไรนะที่ผมใส่อยู่อะ พิเนียนนะครับ ส่วนกระเป๋าหลังนี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็จะเป็นการพับเข้าไปแล้วก็ เย็บ ก็จะได้ลายเฟดอย่างนี้ออกมานะฮะ ซึ่งตรงนี้มันขาดนะ ผมอยากไปปะมาก ผมจะทำไงดีวะเนี่ย ถ้าไม่ปะมันต้องขาดไปเรื่อยๆแน่ๆเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็ตรงนี้มันยังไม่จบก็จะเอามาเฟดต่ออยู่ รอแบบอารมณ์ดีๆก่อน เป้ายังไม่ขาดนะครับ แต่ก็ใกล้ละ ยังไม่ขาดยังไม่ขาด โอเค ด้านหลังผมไม่ลืมอะไรแล้ว โอเคนะ ก็มาดูตรงกระเป๋านะครับ ตรง เขาเรียกว่าหูเข็มขัด ตัวนี้จะเป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้พับ ไม่ได้ใส่ได้ตรงกลางแล้วก็เย็บนะครับ ก็คือจะเป็นตัวธรรมดานี่นะ แต่มันก็เฟดได้อยู่ ก็สวยๆครับผม แล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นริมแดงนะครับ ผ้าริมรุ่นนี้มันริมจะบิดๆหน่อยนะ โอเค ด้านหลังก็ผ่านไปนะครับ ไปดูด้านหน้ากันต่อ โอเค จิตจานมากตัวนี้ ตั้งใจใส่มากเสือขาดก่อน แต่ก็ไปปะมาแล้วก็จะใส่ต่ออยู่ ข้างหน้านะครับผม ก็ ตรงกระเป๋าก็จะตอกหมุดนะครับ ตอกหมุดเป็นกระดุมมีออกมาเลยนะฮะ ก็จะเป็นสนิมนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างใส่หวดอยู่ ตัวนี้ก็ จะเป็น แท็บเขียนว่าแซม70นะฮะ ตรงกระดุมก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นโลโก้ ของจัสตินนะฮะ ข้างใน ตัวนี้เป็นเอว34แต่เอวจริงมัน32นะครับ32มันอะไรนะ เขาเรียกว่าเอวมันหดนะครับ ก็คือตอนแรกซื้อมามันใครที่เอว34ก็34แต่พอไปแช่ปุ๊บ มันก็จะหดเหลือ32เพราะผมเอว31จริงๆอะใส่ยังแน่นๆอยู่เลย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตอกเข้าไป ทะลุข้างหน้าอย่างนี้ ผมก็รีวิวไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ดูๆไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะตอกหมุดนะครับ ตรงกระเป๋า ตอกหมุดนี่ ใส่เกิน ใส่หดเกิน ขาด ขาด เท่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูรอยที่ผมไปปะไว้ 20 บาทนะ ถ้าจำไม่ได้ ที่ไอ้ค่าไปปะนะ เขาก็จะลองผ้า ซึ่งมันไม่ใช่ผ้าเย็นเป็นผ้าลมนะครับ นี่ เขาก็จะลองผ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ขอโทษนะฮะ นี่ ปะอย่างนี้เลย แล้วก็มาดูตรงรอยปะก่อน ก็เนียนอยู่นะ เนียนเลย ตอนแรกมันขาดเลย ผมคิดว่ามันจะใส่ไม่ได้ละ ผมยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันขาดมาถึงบ้าน ลองจับตูดไอ้เหี้ยตูดโผล่ โอเคนะฮะ อุ้ย โทษทีครับ เดี๋ยวจะให้ดูเต็มเต็มตัวกัน โอเค ตัวนี้ใครจะหาซื้อก็ไม่มีแล้วนะครับ มีตังก็ซื้อไม่ได้นะครับผม มือสองยังหายากเลย รุ่นนี้ริมจะบิดนะครับ อารมณ์รีวายนะ ริมจะบิด โอเค ก็มาให้ต่อไปก็ เฟรดครับ เฟรด ก็อย่างที่ตามสไตล์ผมเลย ผมเป็นคนต้นขาใหญ่นะครับ เพราะว่าคนต้นขาใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้หนวดนะ จะได้นิดๆ มันก็จะเต็มๆนะครับ ตรงต้นขา นี่ก็คือหนวด เอ้ย นี่ก็คือหนวด นี่ก็คือเฟรดนะ ให้ดูใกล้ๆนะ เป็นผ้า dark indigo นะครับ มันสวยดีนะ คือเฟดด้านหน้าริมบิด ก็ได้รางรถไฟมานิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูอีกข้างนึง นี่ก็ได้รางรถ โอ้ ข้างนี้ได้รางรถไฟเยอะเว้ย เพราะว่าตอนเวลาผมนั่งผมจะชอบเอาขาไอ้ด้านขวาผมนะครับ ขาด้านขวาไปถูอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างซ้ายก็ชอบปล่อยธรรมดา มันก็เลยได้เฟดไปแค่ข้างขวานะ รางรถไฟ ข้างซ้ายก็จะจางๆหน่อย โอเคนะครับ ไปดูเฟดด้านหลังกันต่อเลย ชวม ซึ่ง ไอเฟดซึ่งไอผ้าตัวนี้มันให้อารมณ์ที่แบบ สนุกมากครับตอนที่ใส่เฟดอะมันทั้งสนุกแล้วก็ได้ทั้งความสวยเลย นี่คือขาด้านขวานะฮะด้านขวา แล้วก็เลยจับจับมันจะมีที่ขาดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นนิดๆแต่ก็ไปปะแล้ว ไอ้นี่มันจะแผลใหญ่นิดนึงแต่ก็ไปปะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็ถ้ามันขาดผมก็จะ ถ้ามันขาดตรงเข่าตรงนี้ผมจะให้มันขาดไปเลยนะมันจะให้มันเป็นสไตล์นะครับ นี่เลย Dark Indigo สวยๆ แหลมๆรุ่นนี้ หาซื้อไม่ได้แล้วผมยังอยากได้เลยถ้าใครมาดูแล้วก็มีมือ2 L34 Dark Indigo 20 ออนนี้ผมยินดีซื้อนะครับ ถ้าสภาพสมบูรณ์ผมยินดีซื้อในราคามือหนึ่งเลย ถ้าแบบไม่ขาดนะครับเฟดยังไม่มาอะไรอย่างนี้นะผมยินดีซื้อในราคามือหนึ่งเลย โอเคครับผมก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวผมหา detail อะไรให้ดูอ๋อ เฟดตรงปลายขาซึ่งผมว่ามันสั้นนะครับตัวนี้ไม่ได้ตัดขานะ มันสั้นมาก นี่ก็ลูกโซ่ก็ยังอยู่ไม่ได้ตัดขานะครับแต่มันสั้นมันไม่ค่อยได้ ไอ้รอยอะไรนะเขาเรียกว่ารอยย่นนะผมเป็นคนไม่พับขากางเกงอยู่ละนี่คือเจ้าของเก่าพับมามันจะขาดอย่างเงี้ยเห็นปะ นี่เขาพับมานะครับซึ่งผมมาใส่ผมไม่พับเพราะผมสูง175เนี่ยผมอยากได้รอยที่แบบ มันย่นมันจะดูเป็นธรรมชาตินะครับเวลามันเฟดออกมา อันนี้ก็ น่าจะเท่านี้เนาะ นี่เขาพับกางเกงอย่างนี้ สวยสวยมาก ขนาดผมเป็นคนใส่ผมยังสวยผ้าตัวนี้ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็น กางเกงที่ผมไม่ได้รีวิวก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ แล้วก็ยังมีไอ้ตัวนี้อีกตัวนึง ตัวนี้มันก็ยังใส่ไม่จบนะครับ ก็ไปใส่ ไอ้นนก่อนพิเนียนตัว18ออนตัวนี้มัน16ออนแต่มันเฟดยากมากเลยเห็นไหมเฟดค้างไว้ตุ่นยังเหลืองอยู่เลยยังไม่ได้ซักเลย มันก็ยังเป็นแค่รอยแล้วก็สีเริ่มหลุดนิดๆนี่ก็เริ่มเหลืองๆอยู่เลย ก็รอจบทุกตัวแล้วก็ค่อยมาใส่ให้มัน เฟดจบไปเนาะว่าจะซื้อตัวใหม่ก็ใส่ไม่ทัน กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสด้วย คือถ้าจะถามสูตรก็คือใส่นะครับใส่ไปแบบไม่ต้องไปสนใจมันว่าเฟดจะมาตอนไหนนะครับเพราะถ้ารู้ตัวอีกทีนึงมันก็ มาเองแล้วก็มันก็จะหลุดไปเองนะครับตัวนี้ผมก็จะใส่อีกนะแล้วผมจะมา รีวิวให้ทุกคนได้เห็นอีกนะครับว่า มันจะสุดได้แค่ไหน เพราะว่าสีมันยังเข้มอยู่นะตรงนี้มันเข้มอยู่นะครับ ตัวเนี้ยยังเข้มอยู่เลย จริงๆว่าอยากจะปล่อยให้คนอื่นไปเฟดต่อ เพราะว่าผมเฟดตัวนั้นอยู่ แต่ก็เสียดายเพราะว่าถ้าผมปล่อยผมก็จะหาซื้อไม่ได้อีกแล้ว ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ใครที่ ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปแบบพวกกางเกงยีนอะไรนี้ก็มาแจมอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ ชอบกางเกงยีนนะครับ แต่ทำช่องมั่วๆหน่อยผสมผสานกันไว้หน่อย แต่ที่จะไม่ขาดหายไปเลยก็คือกางเกงยีนนี่แหละครับ จะมีมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ